50 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และยังไม่ผ่านนะครับยังแนะนำนักลงทุนมีการ แบ่งทองคำทยอยออกขายนะครับบางส่วนเพื่อรอดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฟากฝั่งสหรัฐก่อนครับ
ค่ะ แล้วมุมมองที่ตลาดคาดการณ์กันไว้ตัวเลขก็น่าจะส่งผลกดดันต่อราคาทองคำใช่ไหมคะคุณนรุตคะ
ใช่ครับ นักลงทุนเนี่ยยังค่อนข้างจับตาดูตัวเลขนะครับว่าตัวเลขถ้ามีการจ้างงานออกมาค่อนข้างดีเนี่ยจะส่งผลต่อการประชุมของเฟดในปลายเดือนนี้ก็คือวันที่ 28 และก็ 29 มกรานะครับซึ่งเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายของในเบนเบอร์นันเก้ที่จะหมดวาระในวันที่ 31 มกราคมดังนั้นเนี่ยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่จะประกาศเดือนละ1ครั้งเนี่ยจะส่งผลต่อการประชุมของ FOMC ครั้งถัดไปนะครับว่าจะมีการส่งผลต่อการกำหนดมาตรการตัว QE อย่างไรนะครับดังนั้นเนี่ยตลาดจึงค่อนข้างจับตาดูแล้วก็ในส่วนของตัวเลข ADP หรือว่าตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์เนี่ยก็ออกมาตลาดแรงงานค่อนข้างสดใสดังนั้นเนี่ยตัวเลขในคืนนี้ก็เลยมีการคาดการณ์ว่าจะออกมาดีเช่นกันยังคงเป็นปัจจัยตามกับราคาทองคำอยู่ครับ
ค่ะ ซึ่งนั่นค่ะว่าถ้าเราชั่งน้ำหนักกันดูคือฝากฝั่งของสหรัฐเองตัวเลขที่ออกมาดูเหมือนว่าจะส่งผลกดดันราคาทองคำแต่การที่ราคายังคงสามารถปรับบวกขึ้นได้ เนื่องมาจากสัญญาณที่เป็นบวกจากฝากฝั่งของยุโรป อีกหนึ่งปัจจัยเขาบอกว่าเวลาใกล้เข้าเทศกาลตรุษจีนเนี่ยจะมีแรงซื้อเข้ามาจากทางฝากฝั่งประเทศจีน จริงๆแล้วตรงนี้ถือเป็นปัจจัยที่ส่งผลทำให้ราคาทองคำยังคงทรงตัวอยู่ในแดนบวกไหมคะ
ครับเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับในส่วนของตัวแรงซื้อจาก Physical Demand ก็ยังเป็น สร้างในส่วนของมุมมองทางจิตวิทยาให้กับนักลงทุนครับแล้วก็ระหว่างวันนะครับจีนก็มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจทั้งยอดส่งออกแล้วก็ยอดนำเข้านะครับแล้วก็ยอดเกินดุลการค้าเนี่ยตัวเลขก็ถือว่าออกมาใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดการณ์ดังนั้นเนี่ยก็เลยส่งผลว่าอุปสงค์ ในโลกอุปสงค์ของจีนและอุปสงค์ของโลกนี้นะครับน่าจะสดใสเพราะว่าจีนก็ถือเป็นยักษ์ใหญ่ทางด้านเศรษฐกิจประเทศหนึ่งครับ
ค่ะ ถ้าฟังจากเหตุผลจากความเป็นไปได้แบบนี้แล้วกลยุทธ์ที่แนะนำนักลงทุน คุณรุตแนะนำ position short หรือ long ดีคะ แล้วก็ควรจะไปตั้งรับไว้แถวๆแนวรับที่เท่าไหร่ดี
ครับในส่วนของการไล่ซื้อนะครับณปัจจุบันยังไม่แนะนำนะครับแต่สำหรับนักลงทุนที่มีสถานะรองอยู่แล้วนะครับอาจจะมีการปิดสถานะเมื่อราคามีการขยับขึ้นไปตั้งแต่ระดับ 1,247 ถึง 1,250 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าผ่านไม่ได้เนี่ยให้ปิดสถานะทำกำไรออกมาก่อนแต่ถ้าเกิด ตัวราคาผ่านขึ้นไปได้เนี่ยสามารถถือสถานะต่อได้นะครับในทางตรงกันข้ามถ้าจะเปิดสถานะใหม่เนี่ยจุดโซนดังกล่าวเนี่ย247250ก็เป็นจุดในส่วนของการเสี่ยงเปิดสถานะขาย ให้ราคาถ้าราคามีการย่อตัวลงมาเนี่ยในส่วนของจุดปิดสถานะทำกำไรหรือจุดเข้าซื้อเนี่ยก็อยู่บริเวณ 1,218 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ นี่คือภาพการลงทุนในส่วนของทองคำนะคะ Set 50 Index เองล่ะคะ ล่าสุดดูเหมือนว่าจะกลับมาเป็นประเด็นของการเมืองที่กดดัน มีคำแนะนำนักลงทุนยังไงคะ
ในตัว Set 50 Index Future นะครับ ตัวดัชนีเนี่ยยังมีการแกว่งตัวถือว่าผันผวนนะครับ แล้วก็จะเห็นแรงขายออกมาค่อนข้างเยอะในวันนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยยังอยากแนะนำให้นักลงทุนเป็นลักษณะของการชะลอการลงทุนนะครับ เพราะว่าการประเมินสถานการณ์ในสัปดาห์หน้าในการปิดกรุงเทพหรือว่าชัตดาวน์กรุงเทพเนี่ยค่อนข้างยากทีเดียว นักลงทุนที่มีสถานะอยู่อาจจะทยอยปิดสถานะตามบริเวณกรอบแนวรับแนวต้านนะครับ ซึ่ง YLG เนี่ยประเมินโซนแนวรับไว้ที่ระดับ 835 จุดครับ แล้วก็แนวต้านที่ระดับ 860 จุดครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ถ้าอย่างนี้ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับข้อมูลคุณรุตสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะนี่ก็คือมุมมองนะคะของนักวิเคราะห์ YLG ค่ะ เริ่มต้นกันที่ราคาทองคำนะคะ อย่างที่ไล่เรียงประเด็นฝากคุณผู้ชมแล้วก็บอกกันไปแล้ว สามารถที่จะ trading ได้สำหรับคนที่ถือ position long อยู่นะคะ ก็ถ้าขึ้นไปแถวๆ 1,247 ถึง 1,250 นั่นเป็นโอกาสในการขายทำกำไรปิดความเสี่ยง ส่วนคนที่ยังไม่มี position ไม่แนะนำให้ไล่ระดับราคาขึ้นไป แต่สามารถขึ้นไปตั้งขายไว้แถวๆระดับแนวต้านที่ให้ไว้ เพื่อลงมาทดสอบ 1,218 ตอนนั้นก็ค่อยเป็นจุดที่ขายทำกำไรได้ในส่วนของราคาทองคำส่วน Set 50 เองค่ะ ก็คงต้องบอกว่าช่วงนี้สถานการณ์การเมืองนั้นยากเหลือเกินกับการคาดเดา ใครที่มี position อยู่นะคะ ปิดความเสี่ยงไปก่อนตามแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้ แนวต้าน 860 แนวรับ 835 นี่คือภาพการลงทุนของ Set 50 Index ค่ะ เราจะมาดูกันต่อนะคะที่ภาพของตลาด